ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็ได้เปิดโครงการแว่นตาผู้ผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะ พระรัตน์ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะแรกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่ศาลาประชาคมโรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพค่ะโครงการดังกล่าวค่ะดำเนินการโดยมูลนิธิสงเคราะห์ของสภากาชาดไทยรวมกับห้างแว่นท็อปเจริญเพื่อให้บริการตรวจสายตาและก็ประกอบแว่นให้กับผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารนี่แหละได้รับความร่วมมือจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้รวมคัดเลือกพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายผู้สูงวัยที่มีปัญหาด้านสายตาเพื่อให้ห้างแหวนท็อปเจริญได้เข้าไปให้บริการในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับการจัดโครงการในครั้งนี้ก็จัดขึ้นนะครับเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการมองเห็นในกลุ่มประชาชนผู้สูงวัยอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปนะครับเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนและดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทางนี้ห้างแหวนท็อปเจริญนะครับได้รายงานว่ายังมีผู้สูงวัยในพื้นที่ห่างไกลจำนวนมากแสดงความประสงค์ขอรับบริการตรวจสายตาเพิ่มเติมมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยครับจึงได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตให้ดำเนินโครงการ ต่ออีกห้าปีนะครับและก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระอนุญาตให้ดำเนินโครงการต่อเนื่องแต่หนึ่งมกราคมหกแปดนะครับถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดสองนะครับโดยเปิดโครงการครั้งแรกนะครับมีผู้สูงอายุเข้ารับบริการถึงสี่ร้อยคนครับ
อืม อืมค่ะก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะที่พระองค์ท่านได้มา
เป็นโครงการดีๆนะ
ให้กับชาวไทยเราค่ะ
ครับ